เออ
มาครับ มีสกัดด้วยสกัด
ล้างทำไมวะเนี่ยกูเนี่ยไอ้ยาไอ้ยา แข็งทำไมก่อนกลับบ้านดีกว่า
ปอมบนนะ
กลับเลือดไปเอาบ้าน
กลับบ้านไปเอาเรื่อง
แฮ่ แฮ่โดนมันโดน ต่อยเอาต่อยไปหามิงโทษขอโทษ เออจะขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะเออ แจ๊ดแจ๊ดยอนหลอนเอ้ย ขี่มอเตอร์ไซค์แจ๊ดก่อนงานงั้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 น
อืม
โอเคครับผมสวัสดีครับผมพี่ๆน้องๆ TN888 นะครับผมพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมหกนาฬิกานะครับลงคลิปเกือบทุกวันนะครับผมโอเคครับไว้เอ้ยไม่ใช่ โอเคครับรับชมกันเลยครับผมไป หนึ่ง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 ด้วยไอ้เอ้ยแม่งอันนี้แหลมมากแค่นี้หาย เยอะนัก ไปทางโน้น บังอยู่ เออเฮ้ยหลอดเว้ยระวังอติอิลูเมียนะเว้ยอ๋อยังมีสี
อืม
ยังมีสียังมีสี
ไม่รออย่ารอ
ฟิลฟิลตันอุ้ย
รอ
อุ้ยดีมันยิงเบี้ยวมาหน่อย รอสีก่อนยอนฟอรอเฟี้ยว เข้าไปหาเรื่องก็ก่อนหนึ่งที เอาเลยมันตีไปแล้วนี่
รุ่น ไป
วายฟิกเกอร์เลยเว้ยเฮ้ย มาแล้ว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  นี่แน่ นี่แน่ อืมมาไหมช้างน้อย
ดีนะยังได้ตัวหนึ่ง
ไป เอ้ยกลับบ้านดีกว่า ไปบนมิ้งปะ
วิมี วิมีฟิกเกอร์ตี มาไม่โดนนะ
มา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 กูมากูมากูมา
เชี่ยเอ้ย กูกำลัง
เย้ ไม่โดน
อยู่เลย
เอาว่าวอีกทีอีก
นี่ซะงั้น
เฮ้ย โอ้โหโชว์ว่าวไปถึงไหนเนี่ยได้บนนะเนี่ยได้บนนะเนี่ย
อืม
เมื่อกี้ว่าวแล้ว
แต่มันโดนอีลูเมีย
ว่าวแล้วว่าวอีกว่าวแล้วว่าวอีกอะเซ็งไหม
เดี๋ยวไปกันกลางให้
อัพหนึ่งนำละกัน เฮ้ยแดงเว้ย เฮ้ย
กลางไปแล้วกลางอ่ะ
โบะบะเบบุบะ
ได้กลางดูได้กลาง
บักสกัดมาบักสกัดมา ดักตบมันให้เอาไปเลย โบะบะเบบุ เอ้ยเอ้ยแม่งสวย อึดจริงเว้ย
น็อตมีแล้ว
ลัมเบอร์เนี่ยอึดจริงๆนะนี่นี่ มองหน้าเหรอมองหน้าเหรอ เย้ กระโดดเสียติไปแล้ว
โอ้
ตับอุ้ย เฮ้ยบัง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 
บังไม่ทันเลย ดีนะไม่ตาย
ได้ล่างไหม หนึ่งนะกูไอ้นี่ไม่ให้ดูมันก่อนถึงไหนแล้ว มันถึงไหนแล้ววะ นี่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 เอ้ยลิปิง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 เออโอ้โหเน็ตกู เนี่ยเมื่อกี้เซ็งเลยฮัลโหลได้ยินเปล่า
ดีน
โอเคโอเคฉันไปรีเน็ตมา แม่เอ้ย เดินเข้าไปตายเฉยเลยว่าจะไม่ตายแล้วนะ
เฮ้ยพี่เกินตีนะ
ตุ่ม มาล่างแล้วอ้าวปิดล้อมปิดล้อมปิดล้อมล้อมปิด เฮ้เฮ้เฮ้ มันเห็นฉันเดินไปทางนี้เร็ว ตอนไหน ฉันมาทำอะไรที่นี
โอ้ยข้างบนเยอะข้างบน่เยอะโอ้
เฮ้ยโดนนะโดนแล้วเนี่ยโดนแล้วเนี่ย
พัน
ตีแน่โอ้ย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 
โอ้โหข้างบนเพียบเลย
เออดูบนก่อน
ข้างบนสองตัว
ไปไปกลางไปไปไป
มันเอา dark นะข้างบนอ่ะ
โอเคเราคุ้มขวาเราคุ้มขวา เออ
ขวา
<laughs>
มีสกัดด้วยสกัด
ล้างทำไมวะเนี่ยกูเนี่ยไอ้ยาไอ้ยา <laughs> แข็งทำไมก่อนกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านกันเลย
ไปดูปอมบนนะ
กลับเลือดไปเอาบ้าน
กลับบ้านไปเอาเรื่อง
กับเลือดไปบ้าน
แฮ่
เล่นเองหัวเราะเองชงเองเรียก
ชอบชอบ ไปก๊อปเข้ามา โทษนะโทษนะ
อืมโอ้ย
โทษนะ
ไม่ได้ออกความ
ลีเลยแม่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอา เอาโหลก็จะได้เคลียร์คลิปกลางหน่อยดิ สวยรอดอยู่
อืม
เออมามามาหมีหมีหมู มาไหมไม่มาไม่เป็นไร
ไปไปกันไป
ไปทันแล้วไปทันแล้ว
ย้อนไปแล้วย้อนไปแล้ว
ด้วย
แมวแมวตัวนู้นแมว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  ตะขวางไว้ให้ โบ๊ะบะเบะบื้อ กระโดดไปสองตัว
อ่าเอ้ยคลิปไม่เข้าอีก
ไปก่อน
ตีตีฟิกเกอร์นะจ๊ะ
ไอ้ยอน ยอนเงินห้าพันหนึ่งครับ
นี่อม
ล้าอยู่นะเนี่ย แมววะ
ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
คนนะ
เกินตีในปอมนะ
โบ๊ะบะเบะบื้อ
ลง
ล้างละล้างละ ไม่มีอะไรล้างล้างละ
ไปแล้ว
กลับเร็วกลับเร็วกลับเร็วนี่แน่เฮ้ยมันล้างเว้ย จิ้ว
เอช พี เหลือน้อยแล้ว
เหวอดิเหวอดิ อุ้ยหลบหลบอุ้ย
กูตา ที่กับตาย
หมีเกือบหมีระวังฟิโลซัน
คือร้อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หมี ย้อนแรงแล้วเนี่ยบ้าไหม
หลวงใน
มีตัวเล่นด้วยมีตัวเล่นด้วย
เอาเปล่ามาโดนมาโดนเอาเปล่า มีตัวเล่นด้วยอ่ะอุ้ยช้างด้วย รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไง รู้ได้ไงก่อนล้างแล้วมันล้างแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
เฮ
มันฟิก
โจมตี
้ย
เกอร์ไปแล้วเด้อ
ฟิโลซันกูตายแน่อุ้ยหลบได้เว้ย
รวมตัว
Come on baby โอ้ย เดี๋ยวโซนให้
โอ้
เฮ้ยโดนเหรอ ก็มาเดก็มาดีอืดอืด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันโดนไหวอะเปล่ามันอืดบ้าบอก็แตก
มีฟิกเกอร์
บนบนบน
ซีวีมีฟิกเกอร์
แต่ใครมาตรงนี้โดน
สี่ สอง
ยื้อ
ใจเย็น
ยื้ออย่างเดียว
จะไปฟิกเกอร์ใส่ช้างอ่ะไม่ได้อ่ะ ฮึบ โบบาเบบือโบเบบาโบเบ เออ วู้มัว มัวมัวนัวนัว เอาแลกกันคุ้มเฉย
อ้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โคตรนัวเลยเมื่อกี้มองไม่ทันเลยครับ
สกัดให้ตายเลยนะ
อืม
สกัดมันก้าวแล้วอ่ะ
เลือดแม่งเยอะจัด
สวัสดีน้องอยู่เปล่ากลับบ้านลังไปลังไปลังไป
ตัวนะ
มาต้องโดยหนึ่งแก
อืม
ต้องโดยแค่หนึ่งไอ้ตัวเนี้ย เอ้ยทันนะเนี่ยทันนะทันนะ อ้าวยังไม่กลับ
โอ้ยมันอยู่ล่างมันอยู่ล่าง
มันย้อนกลับมา
ต่อยหน้าพี่ นี่นั่นก็เสีย
มันเอามังกรอยู่
โอเคสวย ไป ไอยอนไอยอนเดินไปนู่นแล้วอ้าวดัก เอาลบไม่พ้นลบไม่พ้น
มัน
มีฟิกเกอร์บอ
ไม่มีชีวิตไม่มี
ล้างเลยเหรอล้างเลยเหรอไม่เป็นไรเป็นสิบห้าวิเอง ปิ้ว
เห็นมันโดนมันโดนมีพิกเกิลตี
มาแล้ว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 สวยตีทิ้งครับโอ้ร้อยนึงเนี่ยร้อยเดียวเองเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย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 แรง อุ้ยแรงจัด กลับบ้านอีกแล้วกู
เกือบตาย
โอ้ยย้อนแรงแล้วไปแยกกันทำไป
ไม่ได้ห้าร้อย
บนล่างเนี่ย
หาร้อยอะ
อืม
ฉันลองเท้านี่ดีกว่า อุ้ย รองเท้าเกาะดีกว่าจริงไงสตันไม่เท่าไหร่อะ ล้างชิ้นหนึ่งอยู่ กระบาอีกแล้ว โอ้ย
รองเท้าเกาะคุ้มกว่าไว้น็อต
จริงเท้าเกาะดีกว่าเกมเนี้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ถอนคุ้มกว่า
อืมทำไมฉันจะออกสะท้อนเนี่ยเกมนี้ ออกไฟเขียวก่อน
บนสี่
เอากล้วยไม่ได้เกอร์เอากระท้อนทีมเป็นเนาะ
อืม แฮ่
อะไรหน้ากระท้อนเฉย
แฮ่โดนมันโดน ต่อยอ้าวต่อยไปหามิงโทษขอโทษ
หายแล้ว
เออจะขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะเออ
โหแล้วไอ้นั่นเกือบตาย
มันไหลแล้วโป๊ะบะเบะ
เอ้ย
ไปไกล วิ่ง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 
นี่ นี่
เฮียแล้วเฮีย
นี่
เฮียแล้ว ถอยก่อน
กลาง
นี่ บนกับกะบนกับล่างดันสุด
เห็นมิงตายคาตาเลยเมื่อกี้
หายแล้ว โผล่มาแล้ว
ไม่เป็นไรเพื่อน
แต่ชนะแต่หายไปไหนนะ
เย้
ป้อมในของเรา
หยุดก่อนหยุดก่อน
ถูกโจมตี
เดินสโลว์ต่อไปอีกห้าวิ
ไม่มีคลิป
คิดหมดคิดหมดแล้วคิดหมดแล้วเพื่อนคิดหมดแล้วเพื่อน ยิงตูดมันยิงตูดมันยิงตูดมันไม่ทันไม่ทันพอพอพอ
เข้าฟ้านะเข้าฟ้า
พอเราไหมไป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 
ดาเกิดดาเกิด เดี๋ยวไปด้านล่างกัน
มาเอ็มเอา
โทษนะ
ใช่จริงป่ะเนี่ย
เออ
แล้วก็หลอกมันเมื่อกี้
เมื่อกี้หยุดตีไม่ทันแรงไปหน่อย
แรง
อืม
แรงไปหน่อย
รวมตัว
เออมันเห็นแล้วที่เต็มออกเลย โอ้ตัวนั้นโอ้โหเอาเท่าไหร่ก็ไม่ตายอ่ะ เฮ้ยมันดักเกิดเร็ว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 มันใช้ตีไปแล้ว มาเลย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  เฮ้ยต้นเอาเรื่องว่ะสวยสวยเลยโซนรอเราโซนเองเราโซนเอง
ดูเลนตายดูเลนตาย
เอากันไปเลยเพื่อน อิลูเมียตีไปแล้ว จะมีจะมีฟิลสั้นนะ ลองยืนบังฟิลสั้นก่อนดับเบิลลาด ไม่
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
เอาว่ะ เอ้ยยอน มันล้างเว้ยเฮ้ย
อุ้ยมีโด
มันล้างเว้ย
เดียว
พอพอรอดักรอดัก เดี๋ยวให้มิงยิงโซนตอนดักจะเข่าอ่ะ ยิงโซนตอนดักจะเข่าอ่ะเจ๋วเลย ยังไม่มีซอยเขียวเว้ย
ฉันมีฟิกเกอร์นะ
ล้างคลิปกัน
วิ่งโซนเลย อื้อ ยิงยิง โดนยอเต็มเต็ม โอ๊ยปัดไม่ทัน
แล้วป้อมตีกูทำไม
ได้ย้อนยังได้ย้อนยังสวยสวยสวย
ได้แล้วยอนไปแล้ว
ไปแล้วย้อน
สวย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  ปอมตีคลิปตีวู้
เอา
วู้
เอามาโดนอันติ
วู้ ตีปอมตีปอมมันตีคนก่อนดีกว่า
โดนอันติตัวเลนพอดีเลย
ย่าฮ่า
ติดเส้นเหี้ย
ย่าฮ่า ย่า มาดิ โดนยอนเต็มเต็มเลย
เอาคลิป เอาไอ้ตอนที่ขามิงขึ้นไฮไลท์ด้วยนะ
ย้อนได้เล่นมั้งปะเนี่ยฮะถามจริง
ฮะ
เอาตอนที่ขามิงขึ้นไฮไลท์ด้วยนะ
จัดไปไฮไลท์ไฮไลท์สวยๆ โอเคครับผมทุกคนชอบไหมครับถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าเลยครับผมบ๊ายบายลาไปก่อนจุ๊บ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 
คุณจะขาเพื่อน
อืม
ปิดคลิปไว้ปิดคลิปไว้
อ๋อไปปลาสองคนเลยโว้ย
ฮะ
นู้นเหรอ
เราจะช้าปลาสองคนเลย
แสดงว่าโคหูเขาเว้ย
อืม
ล้างไม่ทันเลยอะ